รถแต่งหล่อพร้อมส่งมอบแล้วนะคะสำหรับ MG S5 EV รุ่น X Plus คันนี้นะคะ และเปิดตัวมาได้ราคาสุดว้าวมากๆ ราคาอยู่ที่ 789,900 บาทเท่านั้นนะคะ และโปรโมชั่นนะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ต่ำนะออกรถกับกิ๊กวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ และกิ๊กจะพาชมกันว่ารุ่น X Plus เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ แล้วก็น่าใช้ขนาดไหน และพร้อมชุดแต่งแบบนี้จะสวยแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นดวงไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย แยกโคมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยว และไฟ daytime running light นะคะเขาจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันนะคันนี้จะมีมาให้แล้วนะ ที่หล่อๆแบบนี้เลยนะเขามาพร้อมกับตัวสเกิร์ตของ Richer นะซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านด้านล่างแบบนี้เลย และกิ๊กจะพาชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างของเจ้าคันนี้นะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว ลาย two-tone จากโรงงานเลยนะคะ และมากับยาง Bridgestone Turanza ซึ่งเป็นยางที่ใช้กับรถ EV โดยเฉพาะเลย แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเขานะจะเป็นกระจกมองข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยว LED นะคะ คันนี้นะคะมีการตกแต่งด้วยสเกิร์ต Richer นะซึ่งเป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถตรงนี้เลย แล้วก็ตัดกับสีดำด้านเหมือนกันนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะคะมาพร้อมกับไฟท้าย LED ซึ่งเป็นขนาดยาวแบบนี้เลย แล้วก็มากับสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ทั้งหมด 4 จุดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่ง Richer นะคะเขาจะเป็นชุดแต่งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ที่เป็นครีบต้านลม แล้วก็ในส่วนของตัวประตูท้ายคันนี้นะจะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานเลย บอกเลยว่าสะดวกสบายออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะสำหรับภายในคันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะคันนี้นะจะได้เป็นเบาะที่มีรูระบายอากาศมานะคะ และที่สำคัญนะมีการเป่าลมเย็นได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ตัวหน้าจอของเรานะคะมีการเปลี่ยนเป็น 15.6 นิ้วนะคะ และสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายเลย สามารถนะคะใช้นิ้วสัมผัสนะคะ เพิ่มลดอุณหภูมิได้ แล้วก็ใช้เพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะ จะย้ายลงมาอยู่ตรงคอนโซลด้านล่างแบบนี้เลย แล้วก็ Wireless Charger นะคะอยู่ตรงคอนโซลกลางแบบนี้นะคะสะดวกสบายมาก แล้วก็ที่วางแก้วนะมีการเพิ่มมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เขาจะมีพวงมาลัย multifunction มาให้นะ คันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเกียร์นะคะ มีการเปลี่ยนคันเกียร์นะคะ จากปุ่มเดิมนะคะ อยู่ตรงคอนโซลกลางย้ายมาอยู่ที่พวงมาลัยนะคันนี้นะแล้วก็ระบบไฟกับระบบปัดน้ำฝนนะคะ ปุ่มไฟเลี้ยวนะจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะคันนี้นะคะจะได้หน้าจอแสดงผลนะคะ แบบ LED แบบนี้เลย ในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะจะย้ายลงมาอยู่คอนโซลด้านหน้านะคะลูกค้าสะดวกสบายมากๆนะและกิ๊กก็มองว่ารุ่น X Plus เนี่ยราคาคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะได้เป็นหลังคาสลูปมาจากโรงงานด้วย เป็นแบบ panoramic sunroof เลยนะหลังคาสลูปใหญ่กว้างแบบนี้เลย ยังมีระบบ iSmart ให้ลูกค้าใช้ฟรีถึง 5 ปีเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอของเราสามารถรองรับ Netflix แล้วก็ YouTube ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องใส่ซิมนะ คันนี้มีให้ครบใช้งานฟรีๆ 5 ปีไปเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถไฟฟ้าไว้ใช้งานนะ MG S5 EV รุ่น X Plus คันนี้นะ ชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 416 กิโลเมตร และที่สำคัญนะ MG ของเรานะ ยังรับประกันแบตเตอรี่มอเตอร์และชุดควบคุมนะ ตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจโทรหากิ๊กที่เบอร์ 095-396-2629 หรือแอดไลน์กิ๊กด้านบนได้เลยนะคะ